ฟอร์มสวยลิเวอร์พูลถล่มแอสตันวิลล่า สามต่อศูนย์ รั้งอันดับ สาม ตามแมนซิตี้ สอง แต้ม ผลบอลเมื่อคืนคู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบแอสตันวิลล่า สกอร์ สามต่อศูนย์ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่สนามแอนฟิลด์เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายน สองห้าหกหก เริ่มเกมมาเพียงแค่ สาม นาที เจ้าบ้านได้ลูกเตะมุมเทรนต์อาร์โนลด์เปิดโด่งเข้าเขตโทษแนวรับทีมเยือนสกัดมาเข้าทางโดมินิก โซบอสไลวิ่งเข้ามากดด้วยซ้าย บอลพุ่งเสียบตะข่ายเข้าไปให้ลิเวอร์พูลนำหนึ่งต่อศูนย์ นาทีที่ ยี่สิบสอง เจ้าบ้านลุยต่อ ดาร์วินนูเนสได้บอลหลุดเข้าเขตโทษ ก่อนสับไกลด้วยขวาเต็มๆ บอลพุ่งชนเสา ก่อนกระดอนมาโดนแมดดี้แคทเข้าประตูตัวเองให้ลิเวอร์พูลทิ้งเป็น สองต่อศูนย์ พร้อมหมดครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ กลับมาเล่นครึ่งนาทีที่ ห้าสิบห้า เจ้าบ้านมาได้ลูกเตะมุมแอนดรูโรเบิร์ตสัน เปิดเข้าเขตโทษ ดาวินนูเนสมงเซตไปเสาสอง ถึงโมฮัมเหม็ดซาลาซัดตรงตะข่ายลิเวอร์พูลนำห่าง สามต่อศูนย์ จบเกมลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่า สามต่อศูนย์ เก็บ สาม แต้มได้สำเร็จ ขยับรั้งอันดับ สาม ของตารางด้วยการมี สิบ คะแนน ตามหลังแมนซิตี้จ่าฝูง สอง คะแนน รายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีม ลิเวอร์พูล สี่ สาม สาม อลิสัน เบเกอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ โชแอล มาตีฟ โจโกเมส แอนดรู โรเบิร์ตสัน อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ เคอร์ติส โจน โดมินิก โซบอสไล โมฮัมเหม็ด ซาลา ดาวิน นูเนส ลุยดิอาร์ต แอสตันวิลล่า สี่ สอง สาม หนึ่ง เอมิลิโอโน มาติเนส ดิโอโก คาร์ลอส แอชลีย์ คอนซา เปาตอเลส แมตตี้แคท บูบากา กามาล่า ดักลาส หลุย ลูกาดิว มุซา ดิยาบี้ จอห์น แม็กกิน โอลลี่ วัตกิน ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุกทคำค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ